And I just wanna dance with you.
For you. We can get down like there's no one around. We keep on rocking, we keep on rocking. Cameras are flashing, keep on rocking, rocking. Cameras are flashing while we're dirty dancing.
ฮัลโหล สวัสดี social network ทุกทางนะคะ สวัสดีค่ะ นานๆทีจะมาอัดคลิปวิดีโอนะช่วงนี้เบียร์ก็ออกกำลังกายเยอะมากๆเลยแบบ ทำยังไงก็ได้ให้มันให้มันให้มันได้เสียเหงื่อบ้างนะคะ ทั้งว่ายน้ำทั้งเล่น wakeboard ทั้งฟิตเนสนะคะ เพื่อที่จะให้แบบร่างกายแข็งแรงด้วยอย่างแรก แล้วก็ที่สองก็คืออยากจะให้ น้ำหนักลงด้วยนะคะเบียร์อยากจะบอกว่าพี่สาวสุดที่รักนะคะ พี่หมวยแม็กซิมแนะนำมาชีช่วงนี้ชีเห็นเบียร์แบบว่าออกกำลังกายไงแล้วเบียร์ก็เป็นบ่นว่าเออออกกำลังกายแต่ว่ามันมันมันลดลงช้าหรืออะไรเงี้ยพี่เขาก็เลยแบบแนะนำเลยว่านี่ ลองดูเพราะพี่เขารู้สึกว่าพี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วมันดีจริงเขาก็เลยแนะนำให้เราว่าเออเนี่ยลองเราออกกำลังกายไปด้วยแล้วกินไอ้ตัวนี้ไปด้วยมันจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ มันชื่อว่า L Slimm Shape นะคะนี่รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่กล่องเขา เงยแล้วน่ะกินไปแล้วโอเคเลยอะติดใจจริงๆแล้วเบียร์ก็กินด้วยนะคะกินด้วยแล้วก็เผาผลาญร่างกายไปด้วย อืมการเต้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เบียร์ชอบอยู่แล้วไงคะเบียร์จะให้มาดูว่าข้างในมันเป็นอย่างไรป้าเป็นแบบประมาณนี้อืม เป็นแผล นี่ ลองไปซื้อกินดูคนที่ อ้วนนะคะ กินอะไรกินยาอะไรก็ไม่ลดลองกินยี่ห้อนี้ดูอยากจะบอกว่ามันเลิศมันเลิศจริงๆนะคะใครที่ยังไม่มีในครอบครองนะคะไปหามาเป็นแบบว่าเป็นของตัวเองเลยเพราะว่ารู้สึกว่า จะขายดีมากนะคะจะขายดีมากผลิตแทบจะไม่ทันแล้วนะตอนนี้เพราะว่ามีคนใช้แล้วมันเห็นผลจริงๆนะคะ วันนี้เขาพูดพร่ำทำเพลงมานานแล้ว ก่อนจบคลิปนะคะ
Bet you didn't see this one coming.
สักเล็กน้อย
The incredible Lago,
สักเล็กน้อย
the legendary Miss Britney Spears, <laughs> and the unstoppable danger. Uh, you're gonna have to remove me, 'cause I